รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์มาแล้วนะคะ มาพร้อมธรรมะดีๆ ที่จะนำพาทุกท่านให้มีความอิ่มเอมใจกันทุกสัปดาห์ค่ะ
และใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะปรางรัตน์เลยจะอยากเชิญชวนทุกท่านให้ตามรอยพระโพธิสัตว์กันกับท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบรมราชากาญจนาภิเษกจังหวัดนนทบุรีกันสักหน่อยในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
เจริญพรท่านผู้ศรัทธาทุกท่าน ในวันนี้หัวข้อสำคัญที่เราจะสนทนาธรรมร่วมกันคือตามรอยพระโพธิสัตว์ ก่อนอื่นอาตมาขอแสดงความคารวะ ดวงจิตแห่งพุทธะและดวงจิตแห่งพระโพธิสัตว์ ที่มีในหัวใจของทุกๆท่าน อันที่จริงแล้วศาสนาพุทธ ได้ให้คุณค่า ว่าทุกสรรพชีวิตนั้น มีดวงจิตที่ปรารถนา พ้นทุกข์ มีดวงจิตที่ปรารถนา จะกระทำตนเองให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ มีดวงจิตที่ปรารถนาจะก่อเกิดความเมตตากรุณา พัฒนากรรมของตนเองไปสู่หนทางแห่งความดี ดวงจิตดังกล่าวนี้ไม่ได้แบ่งแยกว่าจะต้องอยู่เฉพาะผู้บวชเป็นบรรพชิต แต่ที่จริงแล้วก็มีอยู่ในสรรพชีวิตทุกทั่วตัวตน เพราะว่าพระพุทธศาสนาเชื่อว่า ทุกๆคนสามารถที่จะบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยวิถีทางต่างๆได้ ดังนั้นแล้ว หัวข้อที่เราจะสนทนาธรรมกันคือตามรอยพระโพธิสัตว์ อันที่จริงก็คือดวงจิตของเราท่านทั้งหลาย ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาในขั้นต้นนั่นเอง ก่อนอื่นที่เราจะพูดถึงเรื่องการตามรอยพระโพธิสัตว์นั้น เรามาทำความเข้าใจก่อนว่า พระโพธิสัตว์ คือใคร พระโพธิสัตว์มีบทบาทหน้าที่สำคัญอย่างไร และเราเองนั้นจะปฏิบัติตามจะเจริญรอยตามพระโพธิสัตว์ได้อย่างไร ในสภาวะการปัจจุบัน ในสภาพสังคมที่มนุษย์พบเจอกับความทุกข์ในรูปแบบต่างๆ บางทีถ้าหากเราพิจารณาไปในหัวใจของเรา เราอาจจะพบพระโพธิสัตว์ในใจของเราก็ได้ ก่อนอื่นขอทำความเข้าใจว่า พระพุทธศาสนานั้น ได้แสดงทัศนะว่าพระโพธิสัตว์นั้นคือผู้ที่ บำเพ็ญเพื่อเข้าสู่พระโพธิญาณ อาตมายกตัวอย่างที่แสดงไว้ใน พระสุตตันตระและรวมถึงทัศนะข้อเชื่อทางพระพุทธศาสนาด้วย อย่างเช่นในครั้งสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ได้ตั้งปณิธาน โดยครั้งนั้นเป็นดาบสฤาษีที่ทอดนอนกายเพื่อให้พระทีปังกรพุทธเจ้า เดินเหยียบผ่านไม่ให้พระบาทของพระทีปังกรพุทธเจ้าแปดเปื้อน โคลนเลน พื้นดินสกปรก ท่านก็ตั้งปณิธานว่า ขอให้ท่านเนี่ยได้ มีโอกาสบำเพ็ญเพื่อที่จะตรัสรู้เฉกเช่น กับพระทีปังกรพุทธเจ้า ในกระบวนการเหล่านี้ เกิดจากปณิธานความตั้งมั่นของบุคคลบุคคลหนึ่ง ที่ปรารถนาจะสู่พุทธภูมิ ปรารถนาจะพ้นทุกข์ และกระทำตนเองให้ หมดจด บริสุทธิ์ โดยก็มีการสั่งสมบารมีมานับอเนกชาติ จนชาติสุดท้ายที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรโพธิสัตว์ ทรงบำเพ็ญพระมหาทานบารมีอย่างยิ่งยวด ที่สามารถที่จะสละได้แม้กระทั่งชีวิตเลือดเนื้อสิ่งที่รักหวงแหน พระองค์สละได้หมด คือกระทำทานบารมีอย่างไม่มีเงื่อนไข นี่เป็นกระบวนการที่เราบอกว่า พระโพธิสัตว์คือผู้ที่บำเพ็ญตนเองกระทำตนเองให้เข้าใกล้ประตูแห่งพระโพธิญาณ แต่ในขณะเดียวกันพระโพธิสัตว์นั้น นอกจากจะกระทำความหมดจด ความบริบูรณ์ สร้างสรรค์ความดีให้กับตนเองแล้ว หน้าที่ของพระโพธิสัตว์อีกอย่างหนึ่งคือ การกระทำตนให้เกิดประโยชน์กับสรรพชีวิต แผ่ความรักความเมตตากรุณา ไปสู่มวลมนุษยชาติทั้งหลาย ไปสู่สรรพชีวิตทั้งหลาย กระทำทุกวิถีทางที่จะให้ เขาพ้นทุกข์ ถึงแม้ว่าเขาจะมีเงื่อนไข มีกิเลส มีข้อจำกัด มีข้อเรียกร้องต่างๆ แต่พระโพธิสัตว์นั้น ก็เป็นผู้ที่มีใจเมตตาอนาทรไม่รังเกียจคนชั่ว และก็ไม่ได้ ยินดีโอบอุ้มเฉพาะคนดีอย่างเดียว พระโพธิสัตว์เป็นดั่งแสงอาทิตย์ ที่ส่องลงมาบนโลกใบนี้ ให้คุณประโยชน์ให้ความอบอุ่นทั้งคนดีและคนไม่ดี ดังนั้นแล้วจิตใจของผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์นั้น จะต้องมีปณิธานอันตั้งมั่น มีการสั่งสมบารมีธรรมมามากมาย และประกอบด้วยความเมตตากรุณา เมตตากรุณาอย่างไม่มีข้อจำกัด ไม่มีเงื่อนไข เมตตากรุณาดุจเดียวกับดวงอาทิตย์ ที่ส่องแสงลงมา สร้างคุณประโยชน์ให้กับโลก สร้างความอบอุ่นให้พลังงานโดยไม่จำกัด เชื้อชาติวรรณะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วย เมตตากรุณาประกอบกับพระปัญญา สิ่งหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบจากคุณลักษณะข้างต้นอาตมาได้เล่าถึงพระเวสสันดรโพธิสัตว์นั้น พระองค์ก็ตรงตามกับ คุณลักษณะที่เราได้สนทนากันเมื่อสักครู่นี้ สำหรับในพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานนั้น โดยเฉพาะในประเทศจีน เราก็ มีการเคารพสักการะบูชาพระโพธิสัตว์ หลายๆพระองค์ด้วยกัน ซึ่งก็ เป็นที่เจริญศรัทธาเป็นที่แสวงบุญ อย่างเช่นในช่วงนี้การเดินทางไปจาริกแสวงบุญในประเทศต่างๆอาจจะไม่ค่อยสะดวก แต่เราท่านทั้งหลายก็พอที่จะรู้จักพระโพธิสัตว์พระองค์สำคัญสำคัญ ยกตัวอย่างเช่นพระอวโลกิเตศวรกวนอิมโพธิสัตว์ พระมัญชุศรีมหาโพธิสัตว์ พระสมันตภัทรโพธิสัตว์และพระกสิติคันโพธิสัตว์ซึ่งในข้อเชื่อของพุทธศาสนิกชน ชาวจีนก็ได้กล่าวถึง ศาสนสถานอันเป็นที่บำเพ็ญธรรมของพระโพธิสัตว์เจ้า ซึ่งประดิษฐานอยู่ในมณฑลในพื้นที่ต่างๆ อันเป็นที่จาริกแสวงบุญ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว คุณลักษณะของพระโพธิสัตว์ก็ตรงตาม เรื่องที่เราได้พูดคุยกันเบื้องต้นว่า พระโพธิสัตว์นั้น ไม่ทรงคำนึงถึงพระองค์เองก่อน แต่ทรงคำนึงถึงสรรพชีวิต เป็นภารกิจหลักสำคัญ ใช้เมตตากรุณาของพระองค์ซึ่งมีพระปัญญา ประกอบควบคู่กันในการจะโปรด บุคคลคนนั้น ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ในสภาวะต่างๆ คุณลักษณะต่างๆเหล่านี้หากเราย้อนกลับมาพิจารณา ว่าตัวเรานั้นมีสิทธิ์ไหมที่จะเป็นเฉกเช่นเดียวกับพระโพธิสัตว์ บางท่านอาจจะเกิดความคิดถ่อมตนว่า เราเป็นผู้มีกุศลน้อยยังต้องภาคเพียรในการสั่งสมบารมีอยู่มิอาจเอื้อมเลยที่จะเป็นดั่งพระโพธิสัตว์ได้แม้เศษธุลี แต่ การที่จะเป็นพระโพธิสัตว์นั้นก็ต้องเริ่มต้นจากการเป็นเศษธุลีก่อน คือการประพฤติตนเอง ในคุณลักษณะดุจเดียวกับพระโพธิสัตว์ ในวันหนึ่งวันหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา บางช่วงโอกาสช่วงเวลาต่างๆบางทีเราอาจจะเล่นบทยักษ์ บางทีเราอาจจะเป็นพระโพธิสัตว์บางทีเราอาจจะเป็นพระบางทีเราอาจจะเป็นพระเอก บางทีเราอาจจะเป็น บุคคลที่วางใจเป็นกลางๆสภาวะจิตที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอยู่ในช่วงชีวิตของเรานี้ เราเคยพิจารณาหรือไม่ว่า มันมีช่วงเวลาที่เรานั้นกำลังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ด้วย ยกตัวอย่างอย่างเช่นบางทีเราเห็นบุคคลบุคคลหนึ่ง ซึ่งเขาอาจจะหลงผิดไปในทางไม่ดี แต่เรามีความปรารถนาดีอยากจะให้เขาพ้นทุกข์ นั่นเรากำลังบำเพ็ญแนวทางของพระโพธิสัตว์อยู่ เรามีใจเมตตากรุณาโดยไม่มีข้อแม้เงื่อนไข แต่ปรารถนาอย่างสุดหัวใจให้เขาไม่ไปตกต่ำอยู่ในทางที่ชั่ว ไม่ตกต่ำอยู่ใน สภาวะที่นำเขาไปสู่ความทุกข์อันแก้ไขไม่ได้ ดวงจิตนั้นคือดวงจิตของพระโพธิสัตว์ เราท่านทั้งหลายนั้นสามารถที่จะฝึกหัดตนเองเจริญรอยตามพระโพธิสัตว์ได้ ด้วยการใช้ชีวิตประจำวันของเรา กระทำดุจเดียวกับ พระโพธิสัตว์เจ้า กระทำดุจเดียวกับการที่พระองค์นั้น ทรงมีพระกรุณามีพระทัย เอื้ออาทรต่อสรรพชีวิตอย่างไม่มีเงื่อนไข ถึงแม้เรายังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่ แต่ เรามีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า ความเมตตากรุณามันไม่ได้ถูกจำกัด ความเมตตากรุณาเป็นสิ่งที่ต้องสร้างสรรค์ให้เพิ่มพูนมากขึ้น เพราะมันจะเป็นเหตุทำให้เรานั้นพัฒนากายกรรม วจีกรรม มโนกรรมของเรา ให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ความบริสุทธิ์ผ่องแผ้วนี้ไม่ใช่เพื่อตนเองรอดฝ่ายเดียว แต่จงแผ่ความรักความบริสุทธิ์ผ่องแผ้วนี้ ไปเกื้อกูล ไปช่วยเหลือ คำนึงถึงผู้อื่น เมื่อตนรอดแล้วผู้อื่น หรือว่าสรรพชีวิตอื่น ก็ต้องมีโอกาสรอดเหมือนกับเรา นี่คือดวงจิตของ พระโพธิสัตว์ที่ เราท่านทั้งหลายควรที่จะ พัฒนา สร้างให้เกิดขึ้น กับใจของเรา อย่างสถานการณ์ ประเทศชาติบ้านเมืองหรือในระดับโลกนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ เราจะเห็นมิติ ที่เราสร้างโพธิจิต อันเป็นจิตของพระโพธิสัตว์ที่เกิดขึ้นได้ ในสภาวะที่ เรากำลังเจอการแพร่ระบาดไวรัสโควิด ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ทุกๆท่านอาจจะ พอที่จะทำใจยอมรับมันได้แล้ว พอที่จะเรียนรู้ชีวิตอย่างระมัดระวังที่จะอยู่กับเขาให้ได้ โดยไม่ตั้งข้อกังวลมากจนเกินไป คือเรามีสติสัมปชัญญะในการดำรงชีวิต แต่เราต้องลดความหวาดกลัว เราเจอสภาวะการที่ประชาชนลำบาก จากอุทกภัย นะจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ตัวเราเองเราเห็นสภาพนั้นแล้วเราสอบถามคุณภาพในใจว่า เรารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกเวทนาไหม เรารู้สึกปรารถนาที่จะให้เขา พ้นจากความทุกข์ด้วยบริสุทธิ์ใจหรือเปล่า เราหาวิธีการที่จะช่วยเหลือที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านั้นตามศักยภาพตามกำลังของตนหรือไม่ หรือเราทำใจนิ่ง นิ่งชนิดว่านิ่งนอนใจ ไม่อนาทรร้อนใจ หากเราสอบถามคุณภาพจิตใจตนเองได้ ว่าเราเป็นแบบไหน เช่นเราเห็นความทุกข์ของผู้อื่น เราเห็นผู้อื่นกำลังเดือดเนื้อร้อนใจ เราเห็นผู้อื่นมีความทุกข์ แต่ถึงแม้ว่าเรา อาจจะไม่มีศักยภาพ หรือมีศักยภาพอย่างจำกัด สิ่งที่เราสามารถกระทำได้ในตอนแรกคือ ใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณา หรือเราช่วยไม่ได้ หรือยังช่วยไม่ได้ แต่เราปรารถนาอยากให้เขา พ้นทุกข์อย่างบริสุทธิ์ใจ นั่นก็คือหัวใจของ พระโพธิสัตว์ อย่างเช่นเหตุการณ์น้ำท่วม เหตุการณ์โควิด เราเองก็มีข้อจำกัด บางทีอาจการออกไปช่วย ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยง เสี่ยงต่อการติดไวรัสบ้าง เสี่ยงต่ออันตรายที่จะได้รับบ้าง หากเราไม่สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้ สิ่งแรกที่ต้องวางใจก่อนคือดวงจิตที่มีความเมตตากรุณา สงสาร หวังดีปรารถนาให้เขา พ้นทุกข์นั้นโดยเร็ว อันนี้คือดวงจิตที่เราพึงสร้างให้มีก่อน และหาก เราสามารถที่จะ พัฒนาหรือขยายศักยภาพ หรือระดมกำลัง มาสรรสร้างมาช่วยเหลือ มาอนุเคราะห์ได้ ก็เป็นสิ่งที่ น่าอนุโมทนาน่ายินดีในลำดับขั้นต่อไป ดังนั้นแล้ว จากสภาวะการและชีวิตประจำวัน ที่เกิดขึ้นกับเรา เราสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่า จิตใจของเรานั้น มีพระโพธิสัตว์ประทับอยู่หรือเปล่า เรากำลังบำเพ็ญตนเองกระทำตนเอง ให้เข้าสู่ความเป็นพระโพธิสัตว์หรือไม่ เพราะทุกๆคนนั้นมีโอกาสที่จะกระทำตนเองให้หมดจด ให้มีเมตตากรุณาเป็นพระโพธิสัตว์ได้ สิ่งเหล่านี้ จะสามารถเกื้อกูลอนุเคราะห์ให้โลกเราให้สังคมเราน่าอยู่ หาก มีพระโพธิสัตว์ อยู่หนึ่งท่านและก็เพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆหลายๆท่าน โลกเราสังคมเราก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตากรุณา ลดความเห็นแก่ตัว ลดความชิงชังพยาบาทซึ่งกันและกัน มันก็จะทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น ก่อนที่เราจะไปพูดถึงพระนิพพาน เราต้องสร้างสันติสุขบนโลกนี้ก่อน สร้างสันติสุขในครอบครัวก่อน สร้างสันติสุขในองค์กรก่อน นะ หากเรามีใจหวังดีเรากำลังเข้าสู่วิถีทางของเป็นพระโพธิสัตว์ แต่ถ้าหากเรามีความรู้สึก เย็นชาเฉื่อยชา ต่อความทุกข์ของผู้อื่น หรือไม่กระตือรือร้นตนเองเพื่อที่จะทำให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ด้วยหัวใจบริสุทธิ์นั้น เรากำลัง ลดโอกาสสร้างพระโพธิสัตว์ให้เกิดขึ้นกับ จิตใจของเรา ดังนั้นแล้วการเจริญรอยตามหรือตามรอยพระโพธิสัตว์นั้น นอกเหนือจากทัศนะของศาสนาในการสั่งสมสร้างบุญบารมีนับอเนกชาติ การพัฒนาตนเองเข้าสู่กรรมดี อย่างเต็มเปี่ยมไปด้วย กุศลผลบุญมากมายในทัศนะของศาสนาแล้ว พระโพธิสัตว์ที่สามารถสัมผัสจับต้องได้ในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือ ดวงจิตของเรา ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความปรารถนาดี หวังดี มุ่งดี มุ่งเจริญต่อกัน นี่คือพระโพธิสัตว์ ดังนั้นแล้ว ท่านทั้งหลาย การเจริญรอยตามพระโพธิสัตว์นั้น เราก็มองในสองแง่มุม คือในแง่มุมอันเป็นเป้าหมายสูงสุด ตามหลักศาสนา คือ กระทำเพื่อให้เกิดโพธิญาณให้เข้าสู่ประตูโพธิญาณให้แจ่มแจ้งในพระโพธิญาณ นั่นเป็นเรื่องในอนาคต แต่พระพุทธเจ้าพระองค์สอนให้เรา สร้างปัจจุบันให้ดี ถ้า โหยหากับอดีต ก็ไม่เกิดประโยชน์เพ้อฝันกับอนาคตก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่ถ้าสร้างเหตุในปัจจุบันให้ดี มีความเมตตากรุณามีความรัก หวังดีหวังเจริญต่อกัน นี่คือการสร้างเหตุในปัจจุบันให้ดี เรากำลังทำตาม วิถีของพระโพธิสัตว์อย่างแท้จริง
พรุ่งนี้เช้าเรามาติดตามธรรมะดีๆจากพระอาจารย์กันต่อนะคะ เพราะตอนนี้ค่ะ น้องเป็นหนึ่งจะพาเราไปท่องเที่ยวกัน แต่จะเป็นที่ไหนนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน หลังจากที่เราต้องงดเดินทางเว้นระยะห่างในช่วงโควิดกันมานาน นับจากนี้ทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน เป็นหนึ่งจะขอพาทุกท่านไปทัศนศึกษากันบ้าง โดยเริ่มจากที่นี่กันก่อนเลยค่ะ วันนี้เป็นหนึ่งจะพาทุกท่านมาที่เกียวโตกันค่ะ โดยเกียวโตเป็นอดีตเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่น เป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าเมืองแห่งศิลปะและวัฒนธรรมของญี่ปุ่นอย่างแท้จริง เพราะเต็มไปด้วยวัดและศาลเจ้าเก่าแก่โบราณ ซึ่งที่ที่เป็นหนึ่งจะพามาก็คือ วัดเทนริวจิค่ะ ที่แห่งนี้เป็นวัดพุทธนิกายเซนสายรินไซ สร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1339 โดยโชกุนอาชิกางะ ทากาอุจิ เพื่อรำลึกถึงจักรพรรดิโกไดโงะ โดยมีท่านมุโซโซเซกิ เป็นเจ้าอาวาสผู้ก่อตั้ง มีผู้คนเข้ามาสวดมนต์และขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ เดินถัดไปอีกหน่อย มีพระโพธิสัตว์ พระอวโลกิเตศวรด้วย เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามภายในวัดกันนะคะ วัดแห่งนี้มีอาณาบริเวณกว้างขวาง มีสวนที่สวยงาม ซึ่งออกแบบโดยท่านมุโซโซเซกิ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังสุดๆในยุคนั้น รวมทั้งยังเป็นผู้ออกแบบสวนดังๆของเมืองเกียวโตทั้งหมด สวนวัดเทนริวจินั้นมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สวนโซเกนจิเตเอ็น หากลอดผ่านประตูทิศเหนือออกไป ก็จะพบกับถนนลัดป่าไผ่ ซึ่งมีความสวยงาม ปกคลุมด้วยแนวต้นไผ่สีเขียว เรียงกันเป็นระยะทางประมาณ 400 เมตร เหมาะแก่การถ่ายรูปสวยๆ มากๆเลยค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพาทุกท่านมาชมวัดเทนริวจิในเมืองเกียวโตครั้งนี้ จะสร้างความสุขให้กับทุกท่านนะคะ ครั้งหน้าเป็นหนึ่งจะพาทุกท่านไปที่ไหน ต้องคอยติดตามกันนะคะ หากคุณผู้ชมอยากให้พวกเราพาไปท่องเที่ยวแบบอิ่มบุญกันที่ไหนบ้าง ก็สามารถสื่อสารกันเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีความสุขกับทุกสาระที่รายการพุทธปัญญาภิรมย์นำมาฝากนะคะ
และกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้ใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกวันเวลา ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ